ยินดีด้วยนะคะ วันนี้เงินเข้าแล้วสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ค่ะ และที่สำคัญจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องอีกสองวันเลยนะคะ คุณผู้ชมสำหรับโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงิน ใครบ้างได้รับสิทธิ์ได้รับสิทธิ์อย่างไรได้รับสิทธิ์แบบไหน วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามแล้วก็อัปเดตตารางการจ่ายเงินครึ่งหลัง โค้งสุดท้ายนะคะ อีกสองวัน สองร้อยถึงสามพัน บาท ใครบ้างได้รับสิทธิ์ติดตามกันเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะมีข่าวดีสำหรับรัฐบาลหนุนนักเรียนยากจนเรียนดีค่ะคุณผู้ชมรับทุนเสมอภาคตั้งแต่ หนึ่งพัน บาท ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยค่ะคุณผู้ชม และรายละเอียดนะคะ บันทึกข้อมูลภายใน ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ รายละเอียดเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม สอง เรื่องเด่นประเด็นหลักในวันนี้ติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ ต้องบอกว่าเริ่มแสดงความยินดีด้วยค่าป่วยการพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศนะคะ ได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอนตรงเข้าบัญชีให้แล้วนะคะ ส่วนรายการหักในเดือนนี้อยู่ที่ สี่ร้อยสิบสี่ บาทค่ะ แล้วก็คู่สมรสด้วยนะคะ หักเงินกู้ด้วย บางคนก็เหลือเยอะ บางคนก็เหลือไม่เยอะ อันนี้ขึ้นอยู่กับในส่วนของรายการที่เรามีหักในส่วนของหน่วยงานต้นสังกัดด้วย แต่ที่แน่ๆค่ะ เงินค่าป่วยการ สองพัน บาท โอนตรงเข้าบัญชีให้แล้วนะคะ คุณผู้ชมร่วมแสดงความยินดีด้วย และนอกจากนี้ค่ะ เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นเหลืออีก สอง วันทำการที่จะมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้นะคะสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน ซึ่งเป็นกลุ่มผู้พิการ แล้วก็มีบัตรประจำตัวผู้พิการเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ สองร้อย บาทต่อเดือน จะถูกโอนตรงอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ซึ่งการโอนเงินจะโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หรือว่าบัญชีเงินฝากธนาคารที่มีการมอบอำนาจไว้ ผู้พิการนะคะ ต้องบอกว่าถ้าหากใครที่ได้รับเบี้ยผู้พิการ แปดร้อย บาท แล้วก็เป็นผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ รับเงินเพิ่มอีก สองร้อย บาท กลุ่มนี้จะได้รับวงเงินรวมกันต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท แต่ที่แน่นอนวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้เงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ สองร้อย บาท จะถูกโอนตรงให้แน่นอนร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินนะคะ เงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือว่ามาตรา สามสิบเก้า ในกลุ่มผู้ประกันตนนะคะ หรือว่าประกันสังคม หนึ่งพัน บาทต่อเดือนต่อบุตรหนึ่งคนคราวละไม่เกิน สาม คน สูงสุดอยู่ที่ สามพัน บาทค่ะ คุณสมบัติของผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องเป็นผู้ประกันตนนะคะ มาตรา สามสิบสาม หรือว่ามาตรา สามสิบเก้า จ่ายเงินสมทบครบ สิบสอง เดือนภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือน ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย บุตรอายุไม่เกิน หก ปีบริบูรณ์นั่นเองค่ะ คุณผู้ชม ก็จะได้รับเงินในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ คุณผู้ชมเพจไทยคู่ฟ้านะคะ ยังแจ้งข่าวดีค่ะ ว่าตอนนี้ทางรัฐบาลหนุนนักเรียนยากจนที่เรียนดีนะคะ คุณผู้ชมสามารถรับทุนเสมอภาค ซึ่งสามารถบันทึกข้อมูลได้ภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ซึ่งกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษากสศนะคะคุณผู้ชมแจ้งสถานประกอบการทั่วประเทศให้บันทึกข้อมูลนักเรียนที่ได้รับการคัดกรองเข้ารับเงินทุนนักเรียนยากจนแต่เรียนดีพิเศษอย่างมีเงื่อนไขเรียกว่าทุนเสมอภาคภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กนะคะหลุดออกจากระบบการศึกษาโดยเฉพาะช่วงรอยต่อนะคะก็คืออนุบาลสามถึงมัธยมศึกษาปีที่สามซึ่งกลุ่มเป้าหมายได้มีการแจ้งให้สถานศึกษาทั้งหกสังกัดหลักนะคะได้รับทราบแล้วก็บันทึกข้อมูลภายใน ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้หนึ่งค่ะสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะ สาม กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน สี่ ค่ะสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ห้า สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน หก นะคะสำนักงานศึกษากรุงเทพมหานครหรือว่ากทมจะได้รับการสนับสนุนนะคะในส่วนของการใช้จ่ายนะคะที่จำเป็นพื้นฐานเช่นค่าอาหารอุปกรณ์การเรียนชุดนักเรียนนะคะค่าเดินทางไปโรงเรียนต่อเนื่องสามปีนะคะคุณผู้ชมวงเงินตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อปีขึ้นอยู่กับระดับการศึกษาและก็ความยากจนด้วยเอาละค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมสำหรับสองเรื่องเด่นในวันนี้หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ